เปิดคนวันจันทร์เด้อ ผู้ใดเกิดวันจันทร์พิมพ์คำว่าวันจันทร์เขามาหาแม่แล้วแม่จะมีเลขหน้าไพ่ให้เนาะให้เอาไปจับเป็นเสียงเด้อทุกคนเด้อคนวันจันทร์จะเป็นแนวใดเนาะในช่วงอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าหาวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสามพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เนาะขอให้ออกให้เห็นหรือว่าปีสองพันยี่สิบสี่เนาะคนวันจันทร์เด้อขอหนึ่งใบไพ่ตัดจิตมาเนาะเอามาเขาวันจันทร์เด้ออย่าลืมเนาะพิมพ์คำว่าวันจันทร์เข้ามาครับว่า เด็กถือ เด็กถือดาบบอกว่าในช่วงเวลานี้เนาะคนวันจันทร์เนาะอยากมีอาการหน่อยๆในหัวใจเด้อเพิ่นว่าอยากมีอาการหย่อท้อหรือว่ามีเรื่องทุกข์ใจ หลายๆอันหลายๆอย่างที่ว่าเกิดขึ้นกับคนวันจันทร์เนาะในบางเรื่องคนวันจันทร์นี่มีปัญหาเกี่ยวกับหน้าเวียกการงานที่ว่าแก้ไขบ่ตกเนาะอยากมีเรื่องวุ่นวายในหัวใจเป็นช่วงที่ว่าเฮ็ดให้คนวันจันทร์นี่มีอารมณ์หงุดหงิดบ่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานเนาะธุรกิจการค้าการขายของเพิ่นเนาะเพิ่นบอกว่าในช่วงนี้เด้อคนวันจันทร์นี่ต้องใช้ความใจเย็นเนาะเข้ามาพิถีพิถันเขามาดำรงชีวิตชีพในหน้าเวียกเพิ่นว่าคนวันจันทร์เนาะเพิ่นบอกว่าสิ่งที่ควรระวังเนาะเด็กถือดาบบอกว่าคนอายุน้อยกว่าหรือว่าลูกหลานที่อาศัยอยู่เฮือนซ่านนำกันเนาะหรือว่าหมู่เพื่อนที่อายุน้อยกว่า อาจจะบ่จริงจังอาจจะบ่จริงใจกับคนวันจันทร์เนาะเพิ่นบอกว่าให้คนวันจันทร์นี่ให้หลีกเลี่ยงกับเด็กที่มีอายุน้อยหรือว่าพนักงานที่มีอายุน้อยจะสร้างเรื่องจะสร้างปัญหาหรือลูกหลานอยู่ในครอบครัวเนาะจะสร้างเรื่องสร้างปัญหาเหตุให้คนวันจันทร์นี่มีอารมณ์หงุดหงิดเครียดวิตกกังวลหลายอันหลายอย่างเนาะแต่ว่าคนวันจันทร์เนาะเพิ่นว่าสิ่งที่เฮ็ดได้ต้องใส่สติประคับประคองในการดำรงชีวิตต้องใส่สติในการยืนหนึ่งเนาะต้องอารมณ์เย็นๆเด้ออย่าสู่อารมณ์ร้อนเด้อคนวันจันทร์เนาะ ส่วนไพ่ใบที่สองของคนวันจันทร์มาบอกว่าการเงินเนาะการเงินสองเหรียญหมายถึงว่าสามารถหมุนโตได้เนาะหมดหมดหาได้เด้อเพิ่นบอกว่าคนวันจันทร์หาเงินเก่งใส่เงินเก่งแต่ในช่วงอาทิตย์นี้ต้องหมุนเงินเนาะหมุนเงินก่อนเนาะหรือว่าจะได้จับเอาเงินก่อนเก่าที่เคยอ่าสะสมไว้และนำมาใส่เพื่อประคับประคองชีวิตการเป็นอยู่ในธุรกิจการค้าการขายณเวลาปัจจุบันนี้เนาะเพิ่นว่าส่วนคนโสดเนาะเพิ่นว่าโสดแบบหงุดหงิดอารมณ์บ่ดีเนาะเพิ่นว่าคนโสดนี่อย่าเอาใจตัวเองเด้อในช่วงนี้อากาศร้อนอย่าไปร้อนนำอากาศเนาะส่วนคนที่มีคู่เพิ่นบอกว่าสามารถประคับประคองและหมุนเงินเนาะประคับประคองครอบครัวได้ผ่านไปด้วยดีเนาะเพิ่นว่าหน้าเวียกนี่เนาะมีเต็มทีแต่คนวันจันทร์นี่อยากเป็นคนมีอาการแบบโรคเบื่อโรคเครียดเนาะเหตุให้คนวันจันทร์นี่มีความเบื่อเครียดในบางเรื่องในบางอย่างแต่คนวันจันทร์นี่ต้องใส่วิจารณญาณเนาะในการรับฟังหรือในในใส่ใส่ในคำปากคำเว้าเนาะอันที่บ่เหมาะสมเด้อ อย่าสู่ใส่คำเว้าที่หุ่นแห้งเด้อคนวันจันทร์เนาะเพิ่นว่าให้ระวังคำปากคำเว้าให้ดีเนาะในช่วงอาทิตย์นี้เนาะคนวันจันทร์จะเสียเงินย้อนปากเด้อไพ่บอกจังซี่เนาะส่วนไพ่ใบที่สามของคนวันจันทร์เนาะเพิ่นบอกว่ามีดีและต้องมีหายมีหายและต้องมีดีปะปนกันไปนำเนาะมันเป็นชีวิตของแต่ละมื้อของแต่ละวันของคนเกิดวันจันทร์เนาะเพิ่นบอกว่าคนวันจันทร์ ท้ายอาทิตย์นี้เนาะคนวันจันทร์จะได้รับข่าวสารหรือหน้าเวียกใหม่ๆเนาะอยู่ในองค์กรจัดตั้ง หรือว่าการค้าการขายถามว่าคนวันจันทร์เนาะเป็นพ่อค้าชาวขายในโลกออนไลน์เด้อเพิ่นบอกว่าจะมีความปังจะมีความหมานเนาะในท้ายอาทิตย์จะมีออเดอร์สั่งเข้ามาแบบรัวๆถ้าหากว่าเฮ็ดเวียกอยู่ในองค์กรเนาะองค์การจัดตั้งเนาะคนวันจันทร์จะได้รับข่าวสารใหม่ๆและก็จะได้มีการเดินทางเนาะเออมีการเดินทางไปเฮียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองได้เฮ็ดสิ่งที่ตัวเองได้ทำเพื่อพัฒนาหน้าที่เวียกงานของตัวเองนี่ให้มีความโดดเด่นให้มีความดีขึ้นเนาะเพิ่นว่าในช่วงอาทิตย์ที่ยี่สิบห้านี่เนาะไพ่สามใบนี้อยากบอกให้คนวันจันทร์ว่าให้ใส่ หัวใจ เอาน้ำลูบหัวใจไว้เด้ออย่าใส่คำเว้าที่หุนแห้งอย่าใส่คำเว้าที่ตัดหางยัดปากเนาะเวลาเว้าหยังออกไปต้องคิดต้องพิจารณาก่อนเนาะจึงจะเฮ็ดให้คนฟังที่อยู่อ้อมข้างเฮาเนาะที่อยู่ข้างๆเฮานั่นฟังแล้วเพลิดเพลินฟังแล้วมีเหตุผลอย่าใส่คำเว้าที่ว่าหักหานน้ำใจของคนอื่นจนเกินไปเนาะส่วนการเงินการงานในช่วงอาทิตย์นี้เนาะเพิ่นว่ากลางอาทิตย์นี้คนวันจันทร์เนาะจะได้นำเอาเงินก้อนเก่าออกมาบริหารใส่ชีวิตประจำวันหรือว่าลงทุนอันใดอันนึงเนาะในครอบครัวคนวันจันทร์เนาะจะผ่านพ้นไปได้เด้อคนวันจันทร์จะผ่านพ้นไปได้ต้องใจเย็นๆเนาะหากว่าคนที่มีหนี้เนาะคนที่มีหนี้จะผ่านได้เด้อเพิ่นว่าคนวันจันทร์เนาะเพิ่นบอกว่า ท้ายอาทิตย์นี้เนาะเพิ่นบอกว่าคนวันจันทร์จะมีความแปลกใหม่หรือลุคใหม่เกิดขึ้นให้กับคนวันจันทร์เฮ็ดให้คนวันจันทร์นี่มีสภาพภาวะจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นถ้าหากว่า คนวันจันทร์เป็นพ่อค้าชาวขายในโลกออนไลน์เนาะจะมีความปังปริเยจะมีความหมานเนาะและจะมีออเดอร์เข้ามาแบบรัวๆเลยเนาะจะมีออเดอร์เข้ามาแบบรัวๆเฮ็ดให้คนวันจันทร์นี่สร้างรายรับรายได้ได้เนาะท้ายอาทิตย์นี้คนวันจันทร์จะมีความโชคดีแฮงเด้อเพิ่นบอกว่าความฝันให้โชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคเนาะเพิ่นว่าให้เจ้าไปไต่ธูปขอพรหรือถวายน้ำเนาะถวายอ่าอ่าการให้ทานค่าน้ำค่าไฟซอยพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณเด้อแล้วเป็นสื่อเสริมดวงให้คนวันจันทร์ต้องใส่เสื้อสีแดงเด้อเป็นสีเป็นสิ่งที่เสริมดวงถ้าหากว่าคนวันจันทร์เนาะมี อ่าแหวนใส่แหวนหัวสีแดงเด้อใส่นิ้วชี้ก็ได้ใส่นิ้วกลางก็ได้เนาะจะเป็นสื่อเสริมดวงให้คนวันจันทร์นี่แคล้วคลาดปลอดภัยและมีเบิงมีอำนาจบารมีขึ้นในการวางแผนในการดำรงชีวิตหรือการบริหารหน้าเวียกได้เนาะเพิ่นว่าคนวันจันทร์เนาะส่วนสุขภาพคนวันจันทร์ในช่วงเวลานี้เนาะให้ระวังโรคร้อนในเด้อเจ็บปวดหัวลำไส้เนาะเออให้ระวังโรคร้อนในเจ็บปวดหัวลำไส้เด้อในช่วงอาทิตย์นี้เนาะไพ่ใบสรุปของคนวันจันทร์จะเป็นแนวใดเนาะราชินีดาบราชินีดาบเห็นบ่แม่เตือนแล้วเนาะว่าให้ระวังโรคร้อนในเด้อเจ็บหัวเจ็บเส้นเนาะเออส่วนหลายคนวันจันทร์จะมักเป็นกระเพาะเส้นประสาทประสาทกระเพาะบ่หรือว่าอันใดจังอย่างเนาะและการเงินนี่จะเบิดไปในการพบแพทย์พบหมอดีแท้คนวันจันทร์เนาะต้องมียาติด กระเป๋าไว้เด้อต้องมียาติดกระเป๋าไว้เพื่อว่าป้องกันตัวเองบ่ให้มีความเจ็บปวดเด้อเพิ่นว่าส่วนการเงินการงานเนาะให้คอยเฮ็ดคอยทำเด้ออย่าสู่ใจร้อนอย่าสู่ใส่คำปากคำเว้าที่ว่าหักหาญจนเกินไปเนาะคนที่อยู่อ้อมข้างจะฟังเป็นทีหนาเบื่อและจะเบิดศรัทธาในโตเจ้าเด้อเพิ่นบอกว่าคนวันจันทร์เนาะและในช่วงเวลานี้เนาะเพิ่นว่าอันนี้เป็นดวงโดยรวมเด้อบ่แม่นบ่ได้เจาะจงบอกให้ผู้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะเป็นดวงโดยรวมที่เปิดขึ้นมาเนาะในในช่วงเวลานี้เนาะเพิ่นบอกว่าคนวันจันทร์เนาะสื่อเสริมดวงคือถวายค่าน้ำค่าไฟเนาะนำพระเดชพระคุณพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์แล้วจะเสริมให้คนวันจันทร์นี่มีความโชคดีขึ้นให้สีที่เสริมดวงให้กับคนวันจันทร์คือสีแดงเด้อสีแดงเนาะคนวันจันทร์เลขหน้าไพ่ของคนวันจันทร์จดไว้เด้อเอาไปเสี่ยงเนาะ เลขหน้าไพ่จะมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสองเนาะเลขหน้าไพ่ของคนวันจันทร์เด้อเลขหนึ่งเลขสองเลขสองเนาะเอาไปเสี่ยงได้เด้อไปจับไปซุ่มไปเสี่ยงได้เนาะสิ่งที่แม่ขวัญเตือนไปแล้วเนาะของคนวันจันทร์ก็ให้ระมัดระวังเนาะถ้าว่ามีอารมณ์ใจร้อนเนาะในถ่ายในช่วงอาทิตย์นี้ก็ขอให้อ่าผ่อนผันลงให้ใจเย็นๆเนาะให้คิดเห็นอากาศมันร้อนแล้วอย่าสุไปร้อนนำอากาศเด้อเพราะว่าคนวันจันทร์ในช่วงอาทิตย์นี้อยากมีอารมณ์ขุ่นเขียวเนาะอยากมีอารมณ์ร้อนแห้งเด้อในช่วงอาทิตย์นี้เนาะเพิ่นว่าถ่ายอาทิตย์คนวันจันทร์จะมีออเดอร์รัวๆหรือว่าได้รับข่าวหนาเวียกการเงินการงานใหม่และคนวันจันทร์จะได้ทาบทามในการเดินทางไปเฮ็ดเวียกเนาะ